สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งมองโกเลียในโอกาสวันชาติของมองโกเลียซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พระท่านนายคูเรลซูกุกนาประธานาธิบดีแห่งมองโกเลียกรุงอูลานบาตอร์ในโอกาสวันชาติของมองโกเลียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จของประชาชนและความวัฒนาถาวรของมองโกเลีย ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่านสัมพันธไมตรีและความร่วมมือในทุกๆด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะยังคงดำเนินรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันที่ระลึกวันสวรรคต วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเนื่องในวันที่ระลึกวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยาครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด รวม สามสิบสอง ปี มีพระราชดำริให้สถาปนาเมืองเก่าคือเมืองละวธานีหรือลพบุรีในปัจจุบันเป็นราชธานีที่สอง และเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่ลพบุรีเป็นประจำทุกปี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระปรีชาสามารถยิ่งจนได้รับการเทิดพระเกียรติเป็นมหาราช ทรงนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมากพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือพระบรมราโชบายด้านการสมาคมกับชาวต่างประเทศรักษาเอกราชของชาติให้พ้นจากชาวต่างชาติทั้งได้ประโยชน์ทางวิทยาการและเศรษฐกิจที่ชนต่างชาตินำเข้ามา นอกจากนี้ยังทรงอุปถัมภ์บำรุงกวีและงานด้านวรรณคดีอันเป็นศิลปะที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้น เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พนิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสี่ราย ได้แก่พันตำรวจโทประพจน์ล้อมเขตดาบตำรวจคันธสรทองรักสิบตำรวจเอกจอมนฤทธิ์กลิ่นมณีและสิบตำรวจตรีธีรวิทย์จรูญแก้วซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสายบุรีขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ตำบลกระดุนง เหตุเกิดบริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านเจาะกือแยกะพ้อบ้านกูแวหมู่ที่สองตำบลกระดุนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา และที่จังหวัดสงขลาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสองรายได้แก่สิบตำรวจโทวีรพัฒน์บัวแก้วและสิบตำรวจโทเดชพลรุกขพันธ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารพระราชทานช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงห่วงใยถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ผู้แทนจากอำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและอำเภอหนองเสือรวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยห้า ชุด นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในตำบลบางเตยอำเภอสามโคกเพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ